อย่างรีวิวอันนี้นะคะ จากคุณเก่งของเราค่ะ เขาบอกว่าปกติมันม่วงของเขาเนี่ยจะหัวค่อนข้างเล็ก แต่ตั้งแต่เขาใช้เขียวขจีนะคะ ฉีดเข้าไปนะคะ ตอนนี้นะคะหนึ่งกิโลมันม่วงของเขานี่สามหัว
สามหัว
หนึ่งกิโลเลยนั่นหมายความว่าคือเขาหัวเขาใหญ่ขึ้น เนื้อแน่นขึ้นด้วยนะคะโหแบบสุดยอดมากๆเลย
ใช่
ได้กี่ตันได้กี่บาทว่ามา
เก้าสิบกว่าตันครับ
เก้าแต่หุ้ยแต่ก่อนนะจากหกสิบตันเป็นเก้าสิบตันและเงินที่ได้ในแต่ละครั้งในการขายคือล้านต้องมี
ใช่ครับ เกือบเกือบครับ
เกือบเกือบ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่เสียงใสกันมากเลยนะคะ มาพบกับเราสองคนแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะกับรายการเกษตรเขียวขจีนิวเจน
เกษตรเขียวขจีนิว
นี่วิ่ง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 นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับตวงสวิกาการจนมาศค่ะ
กุกกิ๊กกัญญาพัฒนามนพิมพ์ค่ะ
น้องกิ๊กขาถ้าอยากเขียว
ก็จัดไป
ถ้าอยากโต
ก็จัดไป
และถ้าอยากรวยล่ะคะ
ก็จัดไปสิคะ
นี่ค่ะแต่วันนี้นะคะถ้าอยากเขียว สะใจปะ
โอ้โห นี่เลยตรงคอนเซปต์ค่ะ
อันนี้คือแบบเขียวขจีดินน้ำตัวจริงเสียงจริงมาเองนะ ตอนแรกกะว่าจะแบบจะเขียวทั้งหน้าก็ดูเกรงใจนิดนึงนะคะ เขียวทั้งหน้าคืออะไรคะลงรองพื้นผิด
อุ๊ย
แง่
ไม่ใช่
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่ ไม่ใช
อ่ะเอาเป็น่ ว่าวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะรู้นะคะเคล็ดลับดีๆ ที่ทำให้ผลผลิตของคุณนะคะ ที่แบบว่าต้นไม้เนี่ยแข็งแรงใบเขียวนะคะ รากดีดินดี วันนี้ต้องติดตามค่ะ อืม
โอ้โห นี่เลย
จ้ะ ขา
พี่ตวงคะช่วงนี้เป็นหน้าทุเรียน
จ๋า โอ้โห นี
หน้าทุเรียนไม่พอ
่
เขาบอกว่ามีทุเรียน
ค่ะ
จี ไอ ค่ะจากปากช่อง
ค่ะ โอ้นี่เอาจริงนะ พี่ตูนไม่เคยได้ยินเลยว่าปากช่องเขาก็มีทุเรียนแบบดีๆด้วยเหรอ แบบเด็ดๆด้วยเหรอคะน้องกิ๊ก
เด็ดๆคือผ่านมาตรฐาน
อืม ค่ะ
จี เอ พี ค่ะ
การที่ได้มาตรฐานนี้นะคะเขาเหมือนเป็นการการันตีแล้วนะว่าแบบทุเรียนเองเนี่ยหรือว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยคือมีคุณภาพจริงๆ อย่างทุเรียนอันนี้เนี่ยนะคะ คือต้องบอกว่าเขาปลูกในพื้นที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็รวมถึงค่ะ สภาพอากาศที่เหมาะสมนะคะ และที่สำคัญนะคะทำให้เนื้อทุเรียนเนี่ยมีรสชาติหวาน เนื้อละเอียดละมุนนะคะ อร่อยเป็นที่ติดอกติดใจนั่นเอง คือเราต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ทุเรียนปากช่องเท่านั้นนะคะ กับ ผลิตภัณฑ์ผลิตผลที่ได้มาตรฐานแบบนี้นะเขามีแบบว่าจริงๆเนี่ยเขาอยากให้เป็นแบบว่าแต่ละถิ่นเนี่ยก็มีสินค้าที่ได้มาตรฐานแบบนี้ น้องกิ๊กเคยได้ยินนี้ไหมคะ ข้าวสังหยดที่พัทลุง อันนี้ก็ถือได้ว่านะคะเป็นผลิตภัณฑ์ ผลิตผลที่ได้มาตรฐานประจำจังหวัดนะคะ นอกจากนี้ยังมีทุเรียนอีกแล้ว <laughs> เป็นทุเรียนภูเขาไฟค่ะ
ทุเรียน
จากจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง ที่ชัยนาทก็ไม่น้อยหน้านะคะ เขามีเป็นส้มโอขาวแตงกวาแล้วก็อีกเยอะแยะเลยค่ะ รวมๆแล้วนะคะกว่า หนึ่ง ร้อยหกสิบเอ็ด รายการกันเลย ที่สำคัญเลยนะ แน่นอนก่อนที่คุณจะแบบว่าเริ่มเป็นเกษตรกรมืออาชีพนะ ที่มีความรู้ก็ต้องศึกษาก่อนปลูกนะคะ ว่าพืชที่เราจะปลูกเนี่ยค่ะ เป็นพืชอะไรแบบไหนยังไงนะคะ แล้วเขามีความต้องการยังไงบ้าง หรือว่าเลือกปลูกอะไรก็ต้องดูความเหมาะสมในเรื่องของสภาพดิน สภาพอากาศนะคะ หรือว่าความต้องการของพืชชนิดนั้นๆด้วยค่ะ
โอ้โห แต่ที่ไม่ต้องลุ้นเลยเคล็ดลับดีๆหนูจะบอกเลยว่าเขียวขจีเม็ดฟูของเรา
อืม ค่ะ อือหือ นี่ นี่จ้ะยังไงคะ
หนึ่งเม็ด เม็ดเดียวเนี่ยละลายทันที
อืม อืม นะคะ
คือเอาไปบำรุงพืชของท่านนี่คือพืชของท่านนะจ๊ะจะแข็งแรงสมบูรณ์
ค่ะ อืม นี่ค่ะ นี่เอาจริงๆนี่คือตัวนี้นะคะ คือสามารถผสมกับน้ำได้เลยนะ แล้วก็ฉีดพ่นกับพืชของเราได้โดยตรงนะคะ แบบว่าทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วัน นอกจากที่จะทำให้แบบว่าต้นไม้เนี่ยนะคะ มีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์แข็งแรง ใบเขียวต้นแข็งแรงที่สำคัญนะที่เป็นอุปสรรคในการปลูกค่ะน้องกิ๊กค่ะ
ค่ะ
แมลงตัวนั้น แมลงตัวนี้ วุ่นวายมากนะคะ เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกษตรกรหลายๆท่านนะคะบ่นกันมากจริงๆ ซึ่งเขียวขจีของเรานะคะ ก็สามารถช่วยในเรื่องของโรคแมลงต่างๆได้ด้วย แบบออกไป ออกไป ไม่ใช่สิ นี่ไม่ใช่แมลง ไม่ต้องออกไป นะ เอาจริงๆ คือนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะ แต่สำหรับเขียวขจีนี่คือก็สามารถช่วยได้จริงๆเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเขียวขจีเม็ดฟูของเราที่ใช้งานง่ายด้วยจ้า
โอ้โห
เนาะ หูคุ้มมากนะ
คือแบบว่าหย่อนลงไปได้เลย คือไม่ต้องคนด้วยนะ
ค่ะ อืมค่ะ ก็เอาไปคือพอมันละลายเนี่ยเราก็สามารถไปฉีดพ่นกับแบบว่าต้นไม้ได้เลย และที่สำคัญนะคะ เขาใช้ง่ายละลายทันทีค่ะ ช่วยให้พืชนะคะเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ มีใบที่เขียวออกดอกออกผลแบบว่าดกมากนะคะ แบบว่าได้คุณภาพอีกด้วย และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยเสริมสร้างการต้านทานโรคเป็นภูมิต้านทานโรคนั่นเองทั้งเชื้อรา แล้วก็แมลงศัตรูพืชอย่างที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังช่วยให้เกษตรกรค่ะ ลดในการใช้ปุ๋ยต่างๆด้วยนะคะ ได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งเลยนะคะลุงกิ๊กค่ะและยังสามารถช่วยเพิ่มผลผลิตได้นะคะ
โอ้โห
ตั้งแต่แบบ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โอ้โห ต้นทุนก็ลดผลผลิตมากขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่ากำไรของคุณมากขึ้นนั่นเอง แหมจะไม่สนใจหน่อยหรอนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลย อย่างบางคนเอ๊ะบอกว่าฉันปลูกข้าว ฉันปลูกแบบว่ามันอ้อยหรือว่าต้นที่เป็นแบบว่าผลไม้ต่างๆ เอ๊ะมันจะใช้ได้ไหม สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ คือสามารถฉีดพ่นได้ที่ใบนะคะ หรือว่าจะราดที่โคนต้นเลยก็ได้ ก็สามารถแบบว่าใช้แล้วให้เกิดประสิทธิภาพได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ อย่างรีวิวอันนี้นะคะ จากคุณเก่งของเราค่ะ เขาบอกว่าปกติมันม่วงของเขาเนี่ยจะหัวค่อนข้างเล็ก กว่าจะได้หนึ่งกิโลน้องกิ๊กขา
ยากมาก
คือใส่เข้าไปหัวห้าหกหัวกว่าจะได้หนึ่งกิโลนะ แต่ตั้งแต่เขาใช้เขียวขจีนะคะ ฉีดเข้าไปนะคะ เป็นเขียวขจีเม็ดฟูของเราเนี่ยที่เขาละลายน้ำแล้วก็ฉีดไปเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะหนึ่งกิโลมันม่วงของเขานี่สามหัว
สามหัว
หนึ่งกิโลเลยนั่นหมายความว่าคือเขาหัวเขาใหญ่ขึ้นเนื้อแน่นขึ้นด้วยนะคะโหแบบสุดยอดมากๆเลยนี่อันนี้เป็นรีวิวจากคุณเก่งนะคะในเรื่องของมันม่วงนั่นเองอืม
โอ้โห
และยังมีรีวิวอีกใช่ไหมจ๊ะอ่ะ
มันสำปะหลังก็ไม่แพ้เขาค่ะมันสำปะหลังคือหัวใหญ่
ค่ะ นี่เออนี่ มันสำปะหลังไทยก็สู้เขาจ้ะ
สู้เขาไปเลย
สู้จ้ะ
เพราะว่านี่เลยใช้เขียวขจีนะคะ
ค่ะ
ได้ทั้งอะไรรู้ไหม ได้ทั้งแป้งเยอะ
ค่ะ อืม
มันหัวใหญ่แล้วไม่มีโรคแมลงด้วยคือดินดีอะไรก็ดี
ใช่ อ่า ถูกต้องอีกแล้วมาแบบดินดีอะไรก็ดีเหมือนแบบว่าเออี
ดินดีอะไรก็ด
ตรงว่าดีอะไรก็ดีค่ะอะไรเงี้ยหรอ
ได้ค่ะ
ประมาณนั้นนะอันนี้คือเป็นรีวิวมาจากโคราชแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างการปลูกนะคะเขาใช้แค่ปุ๋ยนะคะรองพื้นแค่รอบเดียวแล้วก็ฉีดเขียวขจีเลยแค่นี้เองคุณแนนโคราชค่ะมันสำปะหลังตอนนี้นี่แบบว่าเขาบอกว่าเลยนะใหญ่ใหญ่กว่าขา
ใหญ่กว่าขา
ใหญ่กว่าขาว่าเราไปแอบดูขาตัวเองดิแต่เราขาเราก็ไม่ใหญ่แต่ก็ใช้ได้อยู่เออเอาเป็นว่าแบบว่าใหญ่มากคุ้มไปเลยค่ะ
โอ้โห
นี่อันนี้เป็นรีวิวที่เขาบอกว่าคือใช้แล้วแล้วก็พิสูจน์ได้จริงนะคะคืออันนี้นะเขายังมีอีกนะรีวิวคือจะบอกว่าเขาส่งมาให้เยอะมากอย่างอันนี้นะเขาบอกว่าอ่าฉีดไปแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะคะดอกไม่ร่วงติดผลแล้วก็แบบว่าดกมากๆเลยนะคะอันนี้เขาบอกว่าที่
ยังมีอีก พริกใช่ไหมคะ
ใช่ที่สำคัญเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใช้นี่นะยาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีใดๆเอาจริงนะตอนนี้นะโหเราพูดถึงเขียวขจีมาแบบว่าตลอดตลอดตลอดเลยนะแน่นอนนะคะหลายๆคนเนี่ยทั้งรีวิวเราก็ให้ดูกันแบบว่าแบบจะๆกันไปแล้วนะว่าเขาได้ผลจริงๆนะคะตอนนี้นะคะวันนี้เราก็เลยอยากให้ทุกคนนะได้ลองมาใช้เขียวขจีกันกับโปรโมชั่นแบบเด็ดๆแบบนี้เลยจ้าน้องกิ๊กจ๋า
นี่เลยค่ะ โปรโมชั่นแรกนะคะ
ค่ะ
ซื้อ สองแถม สอง ค่ะ เขียวขจีเม็ดฟูสองซองนะคะจากปกตินะคะ
อืม ค่ะ
ราคา สี่พัน บาทค่ะ ลดเหลือเพียง สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห นี่เป็นโปรแรกเท่านั้นนี่ยังไม่หมดด้วยนะอ่ายังไม่หมดยังไม่หมด
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ แถมฟรี เขียวขจีเม็ดฟูหนึ่งซอง และก็เสื้อยืดอีกหนึ่งตัว
ค่ะ โอ้โห เอาเป็นว่านะนอกจากแบบว่าต้นไม้พืชผลของเราเนี่ยนะคะจะแบบว่าสวยงามแข็งแรงแล้วนะนี่คนสั่งไปนี่ได้เสื้อยืดนี่แอบเท่อีกนะเออนะคะนี่คือแค่โปรแรกเท่านั้นนะคะกับซื้อสองแถมสองค่ะเรายังมีอีกหนึ่งโปรเด็ดเด็ดเหมือนกันนะคะนั่นก็คือซื้อสี่แถมห้ากันไปเลยค่ะกับเม็ดฟูนะคะสี่ซองจากราคาปกติค่ะอยู่ที่ แปดพัน บาทเลยค่ะน้องกิ๊กค่ะหลายคนบอกเห็นราคาอาจจะแบบอุ๊ยลังเลนิดนึงนะคะแต่ว่ากับโปรนี้นะคะเราลดกันไปก่อนเลยค่ะเหลือเพียง สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดนะคะเพราะเรายังแถมให้อีกห้าเลยนั่นก็คือเป็นเขียวขจีเม็ดฟูนะคะอีกสามซองและยังมีเสื้อแขนยาวอีกสองตัวเป็นเสื้อคู่เดี๋ยววันไหนเราใส่มาเป็นเสื้อคู่เออได้ไหมเป็นเสื้อคู่ไปอีกนะคะอันนี้รับไปเลยค่ะกับซื้อสี่แถมห้าจ้า
ได้เลยได้เลยได้เลยค่ะ
โอ้โหแต่เราจะบอกว่านะคะเราให้สำหรับ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ต้องรีบโทรมาได้เลยนะคะกับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 นะคะหรืออีกหนึ่งหมายเลขค่ะกับ ศูนย์ แปด สอง หก หก สอง หก สี่ หก ห้า ค่ะ
หรือไลน์แอดเกษตรกรีนค่ะ
ค่ะรีบ add กันมาได้เลยนะคะใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่ารีบสั่งซื้อนะเพราะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นกับวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้และที่สำคัญนะคะกับโปรจุกๆแน่นๆแบบนี้เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศและยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะอย่าพลาดนะไม่อยากใครพลาดเลยนะคะรีบโทรกันมาได้เลยนะคะโหในช่วงนี้นี่เราเห็นไหมรีวิวก็แน่นไปแล้วนะคะโปรก็จุกขนาดนี้แต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะมีอะไรที่แบบว่าเด็ดๆกว่านี้อีกต้องติดตามค่ะ
เขียวขจีเม็ดฟูเม็ดเดียวใช้ง่ายละลายทันที ใช้แค่เม็ดเดียวใส่ลงไปในน้ำก็ละลายได้ทันทีโดยไม่ต้องคนพืชดูดซึมไปใช้ได้ง่ายช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคพืชโตเร็วแข็งแรงใบเขียวผลดกได้คุณภาพลดการใช้ปุ๋ยยาและสารเคมีลงได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มผลผลิตได้มากขึ้นเท่าตัว หนึ่งเม็ดผสมน้ำได้มากกว่า สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นได้มากถึง ห้า ไร่ ใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด แนะนำโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อ สอง ฟรี สอง ซื้อเขียวขจีเม็ดฟู สองซอง แถมฟรี หนึ่งซอง และเสื้อยืดแขนยาวเท่ๆ อีก หนึ่งตัว ราคาปกติ สี่พัน บาท ลดเหลือ สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ซื้อ สี่ ฟรี ห้า ซื้อเขียวขจีเม็ดฟู สี่ซอง แถมฟรีอีก สามซอง และเสื้อยืดแขนยาวเท่ๆ อีก สองตัว ราคาปกติ แปดพัน บาท ลดเหลือ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้น รีบสั่งด่วนโปรโมชั่นนี้เฉพาะแค่ ห้าสิบ ท่านแรกต่อวันเท่านั้น จะส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด สอง หก หก สอง หก สี่ หก ห้า ไลน์ แอดไซน์ เกษตรกรีน
กลับมาสู่ช่วงที่สองนะคะกับรายการเกษตรเขียวขจีนิวเจนเขาบอกให้
เกษตรเขียวขจีนิวเจน
fierce
เขาบอกให้เฟียสเราก็เฟียสไง
หนึ่งเอาเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิหนึ่งสาม เอ้ยมันได้ว่ะเออว่ะตอนแรกดูไม่ได้มันได้
เออได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้หนูบอกเลย
พอใจยัง อ่ะแต่แบบมีความความ fierce ความน่ารัก
ขายของขายของ
อ๋อเหรออ่ะเมื่อสักครู่นะคะเราแบบว่าทั้งเขาเรียกว่ามีรีวิวพิสูจน์กันไปแล้วนะคะใดๆเราก็พูดถึงแบบเขียวขจีเม็ดฟูไปแต่จริงๆแล้วนะคะเรายังมีแบบว่าผลิตภัณฑ์ดีๆนะที่อยากให้เกษตรกรเนี่ยได้มาใช้กันได้ลองใช้กันอีกเยอะเลยเนาะอ่ะอย่างในช่วงนี้นะเราจะบอกว่าจริงๆมันมีคำถามนะคะจากแบบเกษตรกรหลายๆท่านเหมือนกันนะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเขียวขจีดินน้ำตัวนี้ของเราเนี่ยมันมีความแตกต่างจากแบบ ที่อื่นหรือแตกต่างอ
จากผลิตื่
นๆอย่างไรบ้างเออพี่ต้องรู้ว่าน้องกิ๊กต้องรู้อืม
ภัณฑ์อื่นอย่างไร รู้แน่นอน
อ่ะยังไงจ๊ะ
เพราะว่านี่เลยเขียวขจีฉีดอะไรก็ดีบอกเลยว่า
ค่ะ เออ
ฉีดใบใบก็เขียว ฉีดดินดินก็ดี
เขียว <laughs> เออ
ฉีดลำต้นลำต้นก็สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
เอ อนี่และที่สำคัญนะคะเขายังเป็นสารสกัดนำเข้าจากอเมริกาด้วยนะคะซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าได้ผลจริงนะคะฉีดปุ๊บไปเนี่ย คือต้องบอกว่าผลลัพธ์เนี่ยเห็นชัดเจนมากๆเพราะเราก็มีการพิสูจน์นะไม่ว่าจะเป็นทั้งการรีวิวหรือว่าเคสต่างๆอย่างมากมายเลยนะคะและที่สำคัญนะคะผลผลิตเนี่ยเขาดีกว่าการใช้เคมีอีกด้วยนะคะเคมีนี่อย่างที่เรารู้กันนะคือต้องจ่ายแพงกว่าแต่เราจะไปจ่ายแพงกว่าทำไมใช่ไหมคะน้องกิ๊กค่ะในเมื่อเรามีเขียวขจีดินน้ำมาเป็นตัวช่วยดีๆให้กับเกษตรกรนั่นเองค่ะอย่างใครที่บอกว่าแบบเคยมีดินที่มีปัญหาอ่ะดินอาจจะแข็งไปแน่นไปดินเป็นกรดนะคะเขียวขจีดินน้ำของเรานะคะก็สามารถนะคะช่วยปรับสภาพดินของคุณค่ะให้เหมาะกับการปลูกพืชอีกด้วยนะคะเพราะว่าดินที่ดีเนี่ยแน่นอนอย่างที่เราทราบกันนะคะคือต้องเป็นดินที่แบบค่อนข้างร่วนซุยนะคะน้องกิ๊กขาแล้วก็อุ้มน้ำด้วยและที่สำคัญต้องถ่ายเทอากาศได้ดีและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยในเรื่องของจุลินทรีย์ดีที่จะไปช่วยในเรื่องของการบำรุงรากนะคะที่จะไปช่วยเขาเติบโตได้อย่างแบบว่าผลผลิตที่ดีๆปังๆแบบนี้นั่นเองค่ะเออ
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะ เขียวขจีดินน้ำของเรานะคะก็มีการเติมจุลินทรีย์ด้วยเติมจุลินทรีย์ให้ดินไปเลย
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ อือหือ
แล้วก็เปลี่ยนดินเสียให้เป็นดินดีนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าดินนะคะ
อืม
จะมีปัญหาเรื่องโรคเชื้อรา รากเน่าโคนเน่า
อ่า อันนี้สำคัญนะเชื้อรานี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของเกษตรกรเหมือนกันเนาะ
อันเนี้ย ใช่ค่ะ เขียวขจีดินน้ำของเรานะคะ
ค่ะ
สามารถช่วยปัญหาดินเนี่ย
อือหือ
หายไปเลยหายไปจากพืชของท่านนะคะ
นี่ ค่ะ
แล้วไปบำรุงดินของท่านให้ดีคือดินดีปลูกอะไรก็ดี
นี่แข็งแรง
ปลูกอะไรก็ขึ้น
ใช่
ปลูกอะไรก็สวยค่ะ
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกไปนะคะมันเป็นการเติมจุลินทรีย์ซึ่งตัวนี้นะคะต้องบอกว่ามันทำให้พืชเนี่ยสามารถนะคะแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นอาหารทางดินเนี่ยค่ะได้ดีขึ้นด้วยนะคะรากก็จะแผ่ขยายมากยิ่งขึ้นทำให้แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะโอ้โหต้องบอกว่าดีตั้งแต่แบบเขาเรียกว่าดีตั้งแต่รากฐานอย่างแท้จริงนะ
ค่ะ หูดีไม่ไหวปังไม่ไหว
เออเนาะ อ่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเรายังมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเคสนะคะจากผู้ใช้จริงนะคะมายืนยันอีกด้วยที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยจริงๆเนี่ยเห็นไหมเขามีเคสนะคะที่ใช้แล้วแล้วเขาเขารู้สึกว่ามันดีจริงมันได้ผลลัพธ์จริงนะคะอันนี้เลยนะคะเป็นส้มโอนะคะจากคุณนรินทร์จังหวัดชัยนาทนั่นเองนะคะจะดีแค่ไหนและได้ผลลัพธ์ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยค่ะ
ก็ตอนแรกที่สั่งมาใช้นั้นตอนนั้นก็อยากจะเอามาลองนะ
อืม
เอามาลองดูก่อนสักชุดเล็กดูว่ามันเป็นยังไงเพราะเราเป็นคนชอบสังเกตชอบลองของอะไรเงี้ยทำนองนี้นะมาลองดูเราเห็นว่าเออเจ็ดวันสามวันเออมันเห็นผล
อืม ครับ ครับ อืม เออ
มันได้ดีขึ้นมา
ครับ
แล้วก็สั่งล็อกใหญ่มาแต่มันโตไวมันโตไวอ่ะคือไม่มีใครเชื่อว่าส้มโตขนาดนี้จะอยู่ประมาณ
เออ เออ
สี่ สามปีสี่ปีเขากะกันต้องเจ็ดปีถึงแปดปี
ใช่ใช่
แต่นี่มันไม่ใช่อันนี้มันแค่สามสี่ปีผมว่ามันก็โอเคนะผมก็อยากให้ชาวบ้านเขาไปลองใช้กันเขาก็แจกให้ฟรีๆอ่ะ
อืม อือฮึ อืมอืมคือแต่ก่อนมันไม่ได้เขียวอย่างนี้หรอป๋า
มันไม่เขียวอย่างนี้
หรอ
จริงๆเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไรเลยพูดจริงๆเออเนี่ย
มันแตกออกยอดใหม่ด้วยนะ
มันแตกออกยอดใหม่อะไรหมดเลยนะมันเพิ่งฟื้นเนี่ยต้นนึงก็โตประมาณสี่สิบลูกห้าสิบลูกพอตอนหลังที่มาใช้เขียวจีนี่มาใช้ได้สองเดือนนี่แล้วหยุดยาไปเลย
อืมถ้าวันนี้มีสิบคะแนนป๋าให้เขียวขจีกี่คะแนน
ไปร้อยไปเลย
เฮ้
โอ้โห ดูจบแล้วปรบมือสิคะรออะไรจ้า คุณนรินทร์โอ้โหปังมากไม่ไหวเล
ปังมากค่ะ
ยโอ้ ไม่ไหวนี่คือเก็บผลผลิตแบบไม่ไหวแล้วแบบดีมากเยอะมากผลผลิตแบบว่ามากขึ้นด้วยนะคะสำหรับเคสนี้กับส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทนั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้นะเขาได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ไปแล้วด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์เขียวขจีของเรานะคะ
โอ้โห
ที่เป็นเกษตรอินทรีย์ปลอดสารเคมีนะคะ ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคอย่างเราด้วยโอ้โหน่ารักมากๆนะคะ
ผู้บริโภค
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสแต่ว่ายังไม่หมดใช่ไหมคะน้องกิ๊กขายังมีอีกเนาะ
ยังไม่หมดค่ะ
ค่ะ ก็ยังมีอีกหนึ่งเคสนะคะ จังหวัดชัยนาทเหมือนกันเลยโหแสดงว่าตอนนี้นะชัยนาทเขานะเริ่มกำลังมานะคะ
กำลังมา
กับผลิตผลทางการเกษตรที่ได้คุณภาพมาตรฐานนะคะสำหรับเคสนี้เป็นฟักทองจ้ะจากพี่มงคลอันนี้แบบคร่าวๆเลยนะเขาบอกว่าผลผลิตของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงห้าเท่าเลยค่ะน้องกิ๊ก
ห้าเท่า
ห้าเท่านี่ไม่ธรรมดานะ จากเดิมเขาบอกเลยว่าจากที่ผลิตมาได้หกสิบตันนะคะคุณคะตอนนี้เก้าสิบตันค่ะ โอ้โหแบบ
เพิ่มไปเลยแบบจุกๆ
คือต้องบอกว่าถ้าคำนวณเป็นเงินนะต่อตันนี่เราแบบโหมันคูณแบบมากขึ้นไปอีกแบบเยอะเลยนะคะคือคุ้มมากๆแต่ว่าเคสนี้นะคะจะคุ้มยังไงและเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างหลังจากใช้ไปครั้งแรก
ก็ดีขึ้นใหญ่ใช่
ดีขึ้นดีขึ้นนี่ดีขึ้นยังไงพี่
คือลูกผิวพรรณครับ ใบเบยใหญ่ครับ
เราเห็นได้ชัดเลย
ใช่
จากใบขนาดเท่าไหร่ตอนแรกๆ
ก็ ฝ่ามือเขากว่า
โอ้เป็นยังไง
ก็ ห้าเท่าได้
จากไม่ใช้คือห้าบานฝ่ามือ
ใช่
พอใช้เพิ่มขึ้นเป็นห้าเท่าถ้าใบใหญ่แล้วมันดีกว่ายังไงครับ
ใช่ ใบใหญ่ขนาดไหนลูกใหญ่เท่านั้นนะครับ
หุยพอใช้เขียวขจีเข้าไปเนี่ยแมลงศัตรูพืชต่างๆเนี่ยมาเจอน้อยมาก
เบาครับบางใช่
เบาลง จากเดิมมันขึ้นเยอะขนาดไหนที่พี่เจอก่อนใช้เขียวขจีเลย
ฉีดยาสารเคมีไม่ไหว
ก็ไม่ไปเหรอ
เยอะ ไม่ไป
และใน ยี่สิบ ไร่ก่อนใช้เขียวขจีเราวัดได้ไหมว่าเก็บ ฟักทองได้กี่ลูก
ลงทุนน้อยครับน้อยกว่า
จากสี่ห้าหมื่นเหลือประมาณสองหมื่นกว่าๆ
สองหมื่นกว่า
ทีนี้แหละพอมาใช้เขียวขจีลูกหนึ่งเจ็ดแปดเก้าโล
ใช่
ได้กี่ตันได้กี่บาทว่ามา
เก้าสิบกว่าตันครับ
เก้าแต่หุ้ยแต่ก่อนนะจากหกสิบตันเป็นเก้าสิบตันและเงินที่ได้ในแต่ละครั้งในการขายคือล้านต้องมี
ใช่ครับ เกือบเกือบครับ
เกือบเกือบ
โอ้โห
โอ้แบบว่า
ดูเมื่อกี้เลยนะคะฟักทอง
อ๋อ ค่ะ
ได้เกือบล้านเลยเหรอคะ
คือไปแบบเป็นล้านเลยนะคะใครบอกว่าทำอาชีพเกษตรกรรมแล้วแหมรายได้ไม่ดีดูแบบทั้งเหนื่อยทั้งหนักผลตอบแทนไม่คุ้มคุณค่ะไม่ใช่ยุคนี้กับเขียวขจีแน่นอนจ้า
โอ้โห
บ้าบอปลูกฟักทองได้เป็นล้านเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะไปเกลี่ยดินหลังบ้านแล้วนะ <laughs> เตรียมเตรียมโรยเมล็ดฟักทองแล้วนะจ๊ะเออก็อยากได้แบบนั้นบ้างนะคะโหต้องบอกว่าเพราะว่าเขียวขจีจริงๆค่ะถึงได้มีผลผลิตที่แบบว่าเห็นผลลัพธ์และมีรายได้สูงขนาดนี้นะคะกับเขียวขจีดินน้ำนั่นเองดียังไงบ้างคะน้องกิ๊กขา
ได้เป็นล้านคือแบบ ไปแก่ดินหลังบ้าน จะบอกเลยนะคะว่าเขียวขจีดินน้ำนะคะฉีดตรงไหนก็ดีค่ะฉีดใบใบก็เขียวฉีดดินดินก็ดี
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ เลิศ
ฉีดลำต้นลำต้นก็สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
อืม อ๋อดีค่ะ
แล้วก็ป้องกันโรคแมลงด้วย
ถูกต้องนะคะเห็นไหมคะใครบอกว่าเวลาใช้พวกเวลาเราใช้อะไรที่เป็นแบบว่าอินทรีย์ที่ไม่มีสารเคมีเจือปนเนี่ยเอาจริงๆหลายๆคนก็ยังมีความคิดเดิมๆนะคะน้องกิ๊กว่าแบบอุ๊ยมันจะดีเหรอมันใช้ได้ผลเหรอแล้วแมลงล่ะแมลงเยอะจะตายพวกสารอินทรีย์พวกนี้เขาจะช่วยได้จริงๆเหรอมันต้องเป็นสารเคมีสิแต่ว่าอันนี้เขาพิสูจน์แล้วจริงๆนะคะว่าสำหรับเขียวขจีของเราค่ะที่เป็นแบบว่าเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสามารถป้องกันแมลงก็ได้นะคะดินก็ดีต้นก็ดีดอกผลก็ดีอีกด้วยค่ะอืม
โอ้โหเขียวขจีนี่ดีจริงๆนะคะใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะก็เปิดใจรับเกษตรอินทรีย์ของเราไปนะคะสำหรับเขียวขจีดินน้ำของเรานะคะหรือว่าเขียวขจีตัวท็อปนะคะ
ค่ะ อืม นี่ ค่ะ
คือแบบว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเขียวขจีอ่ะสามารถใช้ได้หมดเลยเพราะว่าเป็นอะไรรู้ไหมคะ
อืม อ่า เป็นไรคะ
เป็นสารอินทรีย์ค่ะคือสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
แล้วก็ปลอดสารเคมี
ปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วก็วิธีการใช้ต้องบอกว่าง่ายมากๆเลยนะคะบางคนบอกว่าบางทีซื้อผลิตภัณฑ์มาเนี่ยอาจจะมีวิธีการใช้ที่ค่อนข้างแบบเอ๊ยยังไงนู่นนี่นั่นยุ่งยากหน่อยนะคะแต่ว่าสำหรับเขียวขจีดินน้ำของเรานะคะจะบอกว่านะคะคือไม่เปลืองเลยใช้ง่ายมากๆด้วยอะเรามาดูกันนะอย่างถ้าจะฉีดที่ดินนะคะก็ใช้อัตราส่วนค่ะ ยี่สิบถึงสี่สิบ ซีซีนะคะต่อน้ำ สี่สิบ ลิตรค่ะฉีดไปที่ดินที่ เกษตรกรเพาะปลูกได้เลยนะคะ อันนี้นะคะทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยนะคะ อุ้มน้ำแล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดียิ่งขึ้น เมื่อดินดีแล้วนะคะ แน่นอนค่ะเขาก็จะส่งผลในเรื่องของการเจริญเติบโตของต้นไม้แล้วก็พืชของเราด้วยนะคะน้องกิ๊กขาและที่สำคัญนะคะเขายังช่วยลดปัญหาในเรื่องของเชื้อราและก็โรคพืชต่างๆอีกด้วยนะคะ
โอ้โห
นี่และนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถฉีดที่ใบได้ด้วยนะคะกับอัตราส่วน สิบถึงยี่สิบ ซีซีนะคะต่อน้ำ สี่สิบ ลิตรเช่นเดียวกันฉีดใบใบก็เขียวเนี่ยตอนนี้น่าจะโดนฉีดทั้งตัวแล้วล่ะ <laughs> เขียวใช่ไม่ใช่ฉีดใบใบก็เขียวนะคะฉีดแบบว่าดอกดอกก็งามฉีดแบบว่าคือลูกผลอะไรก็ดกด้วยนะคะแล้วก็ต้นไม้นี่ก็แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยค่ะ
คือเพิ่มผลผลิตกั่นคูณสองไปเลย
นี อืม
แล้วก็จบทุกปัญหาพืชไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
กับเขียวขจีดินน้ำขวดนี้ของเรานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่เลยนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาบอกนะคะสำหรับชุดทดลองนะคะเขียวขจีดินน้ำหนึ่งขวดนะคะ
อืม อืม นี่
ราคาปกตินะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าคุณซื้อตอนนี้เวลานี้เลยนะคะ จะลดเหลือเพียง หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหคือครึ่งหนึ่งกันไปเลยทีเดียวนะคะหรือว่านะคะใครอยากจะได้โปรแบบโปรเต็มๆนะคะกับโปรนี้เลยค่ะกับเขียวขจีดินน้ำสองขวดนะคะคุณขาสองขวดจากราคาปกติค่ะ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะวันนี้ตอนนี้วินาทีนี้นะคะลดกันไปเลยค่ะเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นแต่ว่ายังไม่พอนะคะเรายังแถมฟรีไปอีกหนึ่งขวดไปเลยกับมูลค่าหกร้อยห้าสิบ บาทเอาเป็นว่าสรุปรวมแล้วนะคะคุณจะได้ไปสามขวดในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะโอ้โหแบบว่าวันนี้นะคือต้องรีบนะเพราะเราให้แค่ห้าสิบสายแรกเท่านั้นนะคะกับโปรดีๆแบบนี้นะคะถ้าใครสนใจนะหรือว่าแบบอ่ะเอาจริงๆตอนนี้จะชุดทดลองหรือชุดไหนนะสักโบเหอะเดี๋ยวจะไม่ทันนะรีบโทรเข้ามาก่อนเลยนะคะกับหมายเลขนี้ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 นะคะหรืออีกหนึ่งหมายเลขค่ะกับ ศูนย์ แปด สอง หก หก สอง หก สี่ หก ห้า ค่ะ
หรือ ไลน์ แอดนะคะ ของเกษตรกรีนนั่นเองค่ะ
ค่ะหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะทางด้านหน้าและที่สำคัญนะคะโปรเยอะแยะมากมายแบบนี้เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศและยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยโอ้โหไม่รู้จะสะดวกสบายไปขนาดไหนนะคะโปรก็ดีนะคะคือใครอยากได้ตอนนี้รีบโทรมาเลยนะคะกับห้าสิบสายแรกเท่านั้นค่ะกับเขียวขจีดินน้ำของเราวันนี้นะคะ
ช้าหมดอดนะคะ
นี
คือ่รีบๆโทรเข้ามาเพราะว่า
รีบมาเลยเออ
สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ค่ะกับโปรดีๆแบบนี้นะคะและแน่นอนค่ะคราวหน้านะคะถ้าเจอกับเราสองคนแบบนี้นะคะเราก็ยังมีเรื่องราวดีๆนะคะแล้วก็อยากจะมาแชร์นะน้องกิ๊กเนอะไม่ว่าจะเป็นทั้งเคสต่างๆหรือว่ารีวิวที่เราอยากมาให้ทุกท่านนะคะได้มาพิสูจน์กันจริงๆค่ะว่าเขียวขจีของเรานี่ดีจริงๆนะคะแล้วก็อย่าลืมมาพบกับเราสองคนได้อีกนะคะกับรายการ
เกษตรเขียวขจ
เกษตรเขียวขจีนิวเจนนี่สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ีนิว